แม่มันก็คุ้มคอย อีแม่เอ้ย เอาหลายคนได้มาซอย อีแม่เอ้ยแม่ว่าย่ามาเป็นหงกังมาบังให้เจ้าหงเย็น และมือเจ้าห่วงกะลาปางกะเลวสาธุ อีแม่เอ้ยคอยที่ตอมจิตให้เจ้าใส่ มาตอบใจให้เจ้าอยู่ตอบใจใจปัดคุยไปจะดูเอา และมือเดียวค่อยว่าผ้าขาวตั้งสบาย แม่เอ้ย และผ้าง่ายตั้งตาตอน เออเอ้ยปูเป็นบอดแต่ไว้ให้เจ้าดูอัน จากค่อยว่าสีสีมือนี่แม่นมือสันวันดีวันเจเตียมือตาโต โตกะดีแม่นโตไปจัดขันนี้แม่นขันไม่เกล เอ้ยน้องจะตกแต่เร็วให้ดีเกี่ยวจะสู่อัน และมาหอดแล้วอีแม่เอ้ย และพังคอยเอิญ ฝันเซินเซินให้เจ้าอวย และมาเถอะอีแม่เอ้ยมาอยู่กันมุงเป็นยาเป็นมุงนา มาอยู่เพื่อนมุงเป็น และคำยาข้ามุงที สังกะสีพ่อเพดานเพื่อนกันไทยสาธุ มาเอาแล้วมื้อนี้เลี้ยงให้เหลือมื้อนี้คือให้อิ่มความกินได้อิ่มต่อ ความดิ่งในแม่นใจ แต่แต่ดีไปแล้วอีแม่เอ้ย เฮ็ดแต่แล้วบ่อยบอกกลับล่าง แล้วความเอาบากาออย ไว้เมื่อนา ให้มันยืน เออเอ้ยคำหลาน เจ้า ผู้คน และอ่อนซ้อน เออเออเออ โอ้ เออเออเออ โอ้ ยละนาง สาธุ มีเหตุแล้วแต่คำมารุ่ง พูดไปหน้าลาสีพร้อมกับส่งกุ้งเอ้ยมาเลยล่ะ แม่คำพี่จะมาในลูกเอ้ย มายกเอาเก้าเอาพันเพิ่น สาธุคือเหตุแล้วอยู่ดีมีแห้งแบบนี้ มวยบกกับลางบากกับอ้อย เจ็บใจเพื่อกระถอนออกเจ็บนอกกระถอนเสียขึ้นอยู่หิ่งไม่ย่อหอไม่แก้วแล้วบัดนี้ มือนี้ครับมาพอบัดนี้ เลิกสามยามแม่เนาะ คือจะหอลีลาตาละสองคือจะหอหงหอหงเรียกลูกอ่อนแต่บัดนี้ เมื่อขึ้นไปแล้วก็ไม่ทางก้นสามมือเจ้าจะตีดีดีซะ ถูก กุ้งไปใส่กุ้งให้ยามันเนี่ยกุ้งเอ้ย พูดให้สิโต๊ะแม่ด้วงให้เอ้ยมันนี่นะ ไปที่ไหนก็กุ้งนะ ปอไปไหนล่ะโตแล้วจะแม่แม่ แม่แม่กับแม่พัดไทย เอาล่ะ เออการว่าสาธุเด้อ เดี๋ยวนี้แล้วน้ำกันเพิ่งหากันจำปาไว้ ขานมาขันดอกไม้เขียนไทยไว้สา ว่าวันนี้มาลงน้ำน้องแก้นให้ทันลงน้ำขวัญน้องแก้นให้ได้สวกใส่ขวัญหน่อยทรงเห็น อ่านแล้วเอ้ย น้องแก้นเอ้ยขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นแพ้ว่าคำถึงมีสาวผู้ดีอยู่ภายใต้ให้โง่โค้งไม่เตามา ขวัญเจ้าลาแข้งขึ้นมาพูดเลยหนาขวัญเจ้าลาขาขึ้นมาพูดเลยลานพระหินกองกองกองมาพัดเอาปักเหลือเสือปักจางไอ้โง่โค้งไม่เตาคือ นายเดิม อานี่แล้วขวัญแข้งมาอยู่แข้งนี่ลาขวัญขามาอยู่ขานี่ลอย มากินข้าวปุ้นใส่น้ำตาลกินข้าวหวานใส่น้ำอ้อยหวานจ่อยอยู่สุแนว มีทั้งข้าวต้มพอหันข้าวหลามพอแบมกล้วยแล้วอ้อยก็มีพร้อมจะพังกัน อานี่แล้วไอ้เจ้าขึ้นมาห้องมันตรงตุ๊บกาทองขวัญเอ้ยปานให้ลูกคนหน่อยของเจ้าจะอยู่คอย อานี่แล้วมามุบัวตั้งขวัญหัวผมขวัญสิงยังงางมาเด้อนาง อานี่แล้วมาตุ้มลูกต่อกันบ่ให้ไตแขวนมาตุ้มลูกแตนกันบ่ให้ไตกลางเด้นายเดียว เขียนมาตุ้มลูกสร้างหลานยางก็เก่าตุ้มลูกสร้างหลานล่าให้อยู่ดี ขานมาเลี้ยงลูกกกให้มันได้กินปลาในหงเอ้ยขานมาเลี้ยงลูกหลาให้มันได้กินแห้ง อานี่แล้วมาน้ำปากคอยออกควันเลย มาน้ำคอคอยอุ่นเสียงเตือนเตือนให้เจ้าเต้ามาเด้อนายเด้อ อานี่แล้วมามูเลยผูกแขนหอมตรงกันไว้สามสิบสองควันมาเต่าเก้าสิบสองควันเมา เจ็ดมามาแล้วสาธุเด้อให้เป็นป่ามุงเมืองให้เป็นเพื่องมุงบาน อาหลวงให้เจ้าได้เส้นลอยอาหน่อยให้เจ้าได้เส้นพัน อานี่แล้ว หลายคนสาเจ็บสาไข่เจ้าสาหังสามี บ่อยบงกับล่างบ่อยบางกับไม่เป็นไม่บกกันตัวมันพันหยาเป็นไม่บากกันตัวมันพันเหนียว ไอ้เจ้าดอกเออแม่โอ้ยเจ้าดอกกลางกลางที่นาคงใส่เด้อ อันนี้เลยนะลงให้ยาสิได้ใส่บานะ หน้ายาสิได้ไข่ป่วย เห็นว่าเว้าจ่อยจอยและหนอเว้าจ่อยจอยควันน้อยกะเต่ามาเด้ นะเด้ อาสา